ที่มาของการจัดตั้งศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขชาวบ้านหรือผู้คนที่ขาดโอกาสในการที่จะสร้างความยุติธรรมให้กับตัวเองและครอบครัวรเนี่ยเมื่อคนขาดโอกาสเราจะสร้างโอกาสเหล่านั้นให้กับผู้คนให้เข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างไรอะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าตัวเอง ไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ยเดินทางมาหาศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขตรงนี้เนี่ยสามารถเชื่อมโยงต่อไปถึงหน่วยงานต่างๆเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในบางเรื่องเนี่ยผู้คนอาจจะไม่เคยได้ยินอย่างในกรณีค่าตอบแทนค่า,เ,าเสียหายต่อจำเลยในคดีอาญาคนที่รู้ตัวว่าหรือถูกกระทำไม่ได้รับความยุติธรรม เรื่องสิทธิมนุษยชนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยถ้าคิดว่าตัวเองถูกเอารัดอเอารียบก็มาหาเรานะครับเพราะเป็นหน้าที่ของภาครัฐที่จะต้องดูแลพี่น้องตามรัฐธรรมนูญนะครับในเบื้องต้นในความดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้เกิดความปลอดภัยเกิดความยุติธรรมในทุกสัสดส่วนจะต้องดำเนินการให้อย่างดียิ่งครับ โดยการทำงานของศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขคือรับปรึกษาปัญหากฎหมายยื่นของเงินประกันตัวชั่วคราวช่วยเหลือเงินค่าจ้างทนายความช่วยไกลเกลี่ยระงับข้อพิพาทอนุมัติเงินเยียวยาเยือกอยากรรมผู้เสียหายและผู้บริสุทธิ์ในคดีอาญาช่วยคุ้มครองพยานในคดีอาญาและที่สำคัญคือการรับฟังปัญหาจากประชาชนเพื่อการเยียวยาอย่างตรงจุด ผลงานเด่นของศูนย์ยุติธรรมสร้างสุข 1. ประชาชนสามารถเข้าถึงการขอรับความช่วยเหลือและร้องเรียนร้องทุกข์ได้ที่ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขในระดับจังหวัด81แห่งและศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขชุมชนในระดับตำบลจำนวน7,783แห่งทั่วประเทศ 2. โครงการยุติธรรมสร้างสุขยุติธรรมเชิงรุกสร้างสุขให้ประชาชน ทำการลงพื้นที่เพื่อติดตามและขับเคลื่อนผลการดำเนินการต่างๆโดยจัดให้มีการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจด้านกฎหมายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำตลอดจนสิทธิต่างๆที่ประชาชนพึงทราบรวมถึงการตั้งจุดบริการรับเรื่องราวร้องทุกข์และไกลเกลี่ยข้อพิพาท 3. การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจากการลงทุนในธุรกิจการเงินนอกระบบหรือแชร์ลูกโซ่ 4. การตรวจสอบข้อเท็จจริงคดีสะเทือนขวัญต่างๆ 5. การให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญาเพื่อรับรองสิทธิของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดอาญากรรมเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาบุคคลซึ่งได้รับความเสียหายแก่ชีวิตหรือแก่ร่างกายจิตใจเนื่องจากการกระทำทางผิดอาญาของผู้อื่น 6. การให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยกองทุนยุติธรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคม7 การไกลเกลีย่ยข้อพิาพาทในชุมชนเป็น,นกลไกสําคัญในการขับเคลื่อนเพื่อส่งเสริมและคุ้มครองประชาชนให้ได้รับรู้ถึงสิทธิและเสรีภาพในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมและอำนวยความยุติธรรมท่านอยากฝากอะไรไปถึงประชาชนเกี่ยวกับการดําเนินงานของศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขอยากให้พี่น้องบอกเล่ากันต่อไปบางหมู่บ้านบางตำบลเนี่ยยังไม่เคยนะรับบริการจาก อ่ายุติธรรมนะฮะกระทรวงยุติธรรมศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขตรงนี้นะ่ะจะเป็นสื่อกลางนะครับที่นําท่านทั้งหลายได้เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมการช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับอยากให้บอกกันต่อๆไปนะครับอยากให้บอกกันต่อๆไปใน,ในช่วงผมอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมตรงนี้เนะี่ยถ้าวันไหนผมดูโทรทัศน์หรือสื่อออนไลน์ต่างๆเห็นความไม่ยุติธรรมเนะี่ยผมจะบอกให้เจ้าหน้าที่ไปเข้าถึง สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ต้องการอยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงและอยากให้บอกบอกกันต่อๆไปนะครับทุกคนไม่จําเป็นจะต,ต้องรอให้เจ้าหน้าที่วิ่งเข้าไปหานะท่านเห็นว่าใครไม่ได้รับความเป็นธรรมท่านมีจิตสํานึกในฐานะเป็นเยาวชนหรือเป็นประชาชนนะที่ที่รักประเทศนะข้าราชก,การทุกคนของกระทรวงยุติธรรมผมมั่นใจว่า พร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องในสิทธิ์ของท่านที่ควรจะได้รับอยู่แล้วไม่ต้องเกรงใจครับยุติธรรมเชิงรุกสร้างสุขให้ประชาชน